นี่มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย เมื่อกี้พี่ ที่อยู่ที่ร้านก็บอกว่าแฟนคลับผมมา ตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด มาช่วยเขาตั้งร้านนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากช่วยเขาเก็บร้านด้วยแล้วกันวันนี้นะ ดูบอลด้วยกันแล้วก็เก็บร้านด้วยกันนะครับผมเอาละวันนี้ก็ ดีใจมากนะครับเป็นครั้งแรกที่มาที่ร้าน ชีคแห่งนี้นะครับผมก็บรรยากาศวันนี้คือ ดีมากนะบรรยากาศดีบรรยากาศแบบ มานั่งทานอาหารกันมานั่ง ชิลๆนะครับผมดูบอลกันไป นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขร้อนนะฮะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนครับต้องเข้าใจแล้วก็พยายามอย่าใจร้อนตามอากาศนะครับตอนนี้เมื่อวานนี้ กรุงเทพกี่องศา40เท่าไหร่41 42วันนี้เท่าไหร่ครับ38ป่ะ ประมาณนั้นนะก็ ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาวของสงกรานต์นะครับที่ต่อเนื่องมาแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ มีความสุขมากนะครับในเทศกาลปีใหม่ไทยแบบนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะก็มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยอยากฟังเพลงอะไรก็ ส่งขึ้นมาได้นะครับถ้าเราเตรียมดนตรีมาถ้าเราร้องได้เดี๋ยวร้องให้ฟังนะครับผม เพลงต่อไปเพลงนี้ โอ้โหเพลงนี้คือเป็นเพลงที่ต้องขอมอบให้กับโค้ชของเชลซี นะครับที่เพิ่งโดนปลดออกไป นะครับมูรินโญ่นะฮะ เป็นเพราะเขาหรือเปล่า ที่ทำให้เชลซีมาถึงจุดนี้ได้ นะครับเชลซีไม่จำเป็นต้องมีเขาหรือเปล่า นะครับผมเพราะฉะนั้นผมมอบเพลงนี้กับเขาฮะคนไม่จำเป็นครับผม
อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาจะให้เธอรู้ ความจริงข้างใน ว่าฉันรักเธอมากเพียงใด แต่สุดท้ายผ่านมานานแสนนานเท่าไรยังคงรอ ลองทุกวิธีทุกทางอยากให้เธอเห็น ฉันในสายตาเป็นเพียงลม ไม่มีตัวตน ทำให้รู้ว่าทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็น ก็ไม่ควรอยู่เฉยสี เธอฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ ยอมจากไป พร้อมน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่า เพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็น เธอรู้ว่าฉันนั้นไม่ดีเลิศเลอเทียบกับเธอ ไม่แล้วก็ไม่คู่ควรสิ่งที่ยังเหลือ จะทำได้คือคงต้องห่าง จากชีวิตเธอ ทำให้รู้ว่าทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้เพราะฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ ยอมจากไปเพราะน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่า เพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็น
ไหนใครเคยเป็นคนที่ไม่จำเป็นของคนที่คุณรักขอเสียงดังหน่อยได้ไหมครับผม แต่ผมอยากจะบอกว่าพวกคุณจำเป็นสำหรับผมนะฮะ ช่วยกันร้องหน่อย
เพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็น ก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้เพราะฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ ยอมจากไป เพราะน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่า เพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็นเพราะน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่า เพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็น
ขอบคุณมากครับผม